โดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับปีกมารละครแนวดราม่าสุดเข้มข้นที่จะออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันคืนนี้เป็นตอนแรกด้วยเรื่องราวของความรักที่ถูกคุมขังและรอวันที่จะโบยบินจากปีกที่ปกคลุมนั่นจะทำให้คุณผู้ชมได้ร่วมลุ้นร่วมติดตามไปกับเรื่องราวอันเข้มข้นของละครเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับช่วงหน้าเราจะกลับมานอกรอบเรื่องนี้กันครับ
ตั้งแต่แกแต่งงานเนี่ยแม่รู้สึกว่าแม่เป็นส่วนเกินของสไลลา
นี่คุณไม่ยอมเข้าใจอะไรเลยอ่ะ
คุณเข้าใจแต่แม่ของคุณแล้วจิตใจของฉันล่ะคะ
คุณเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากเลย สามีคุณก็น่าจะรู้นะ
ชีวิตจำกัดมหาชนอยู่กับแค่ในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมหลายคนคงเคยทราบถึงปัญหาระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้ว่าเป็นความขัดแย้งที่ไม่อาจลงรอยกันได้เช่นเดียวกับในละครเรื่องปีกมารครับที่ปัญหานี้ได้ส่งผลต่อลูกสะใภ้ทำให้เธอต้องหนีออกจากปัญหาจนได้ไปพบกับหนุ่มคนใหม่ที่เข้าใจเธอมากกว่าสามีซึ่งทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันเข้มข้นที่คุณจะได้ชมในละครเรื่องปีกมารครับวันนี้ครับเราจะพาไปนอกรอบถึงเรื่องราวสุดดราม่าเข้มข้นในละครเรื่องปีกมารกันครับ
ปีกมารละครดราม่าสุดเข้มข้นเรื่องราวความรักสามเศร้าระหว่างสไลลาผู้ชายและลายสือซึ่งตัวแปรสำคัญที่ทำให้ความรักของคู่แต่งงานอย่างผู้ชายและสไลลามีอันต้องพลิกผันนั่นก็คือสลักผู้เป็นแม่สามีที่พร้อมใช้มารยาบวกกับแผนการต่างๆนานาเพื่อสยายปีกเรียกร้องความสนใจจากผู้ชายลูกชายของตนจนมีอันทำให้ลูกสะใภ้อย่างสไลลาต้องกลายเป็นผู้ที่ถูกทอดทิ้ง
ตั้งแต่แกแต่งงานเนี่ยแม่รู้สึกว่าแม่เป็นส่วนเกินของสไลลา
นี่คุณไม่ยอมเข้าใจอะไรเลยอ่ะ
คุณเข้าใจแต่แม่ของคุณแล้วจิตใจของฉันล่ะคะ
หนูกับภูจะแยกกันอยู่สักพักเราจะได้รู้ว่าเราสองคนต้องการกันมากแค่ไหน
ซึ่งในระหว่างที่สไลลากำลังคิดทบทวนเรื่องราวความสัมพันธ์ของเธอกับผู้ชายอยู่นั้นลายสือชายหนุ่มผู้ดื้อแพ่งและทำตามหัวใจของตนเป็นหลักได้เข้ามาในชีวิตของเธอ
ผมเสียใจด้วยนะครับที่ผู้ชายคนนั้นทำให้คุณร้องไห้
ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นสามีฉันเองค่ะ
เมื่อสไลลาได้เจอคนที่เข้าใจเธอจริงๆจึงเริ่มหวั่นไหวและเปิดทางให้ลายสือได้เดินเข้ามาเป็นชู้ทางหัวใจ
คุณรู้ตัวไหมว่าคุณเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากเลย สามีคุณก็น่าจะรู้นะ
คนที่ฉันเคยเชื่อว่ารักเขารู้จักเขาดีเขากลับกลายเป็นคนแปลกหน้าเป็นคนที่ฉันไม่เคยรู้จักเขามาก่อน แต่กับคนแปลกหน้าที่ฉันไม่เคยพบเขากลับก้าวเข้ามายืนตรงจุดที่เขายื่นมือมาให้ฉันยึดไว้ได้ด้วยความรู้สึกอบอุ่น
ด้วยความใกล้ชิดยิ่งทำให้ลายสือหลงรักสไลลาจนถอนตัวไม่ขึ้นเขาได้เอ่ยปากขอพิสูจน์ความรักที่มีต่อสไลลานั่นทำให้สไลลาต้องเลือกระหว่างคนที่ถูกต้องหรือคนที่เข้าใจ
ฉันไม่เคยทำให้คุณคิดว่าฉันกำลังจะเป็นม่าย
คุณกล้าให้ผมพิสูจน์ตัวเองหรือเปล่าว่าผมจะไม่แตะต้องตัวคุณเลยจนกว่าคุณจะหย่าเขา
คุณไม่รักผมแล้วใช่ไหม ผมรักคุณมาก
ฉันยังรักคุณค่ะภูมันอาจจะไม่มากมายเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าฉันก็ยังรักคุณ
ปีกแห่งความรักที่ลายสือมีให้กับสไลลา รวมถึงที่สลักมีให้กับผู้ชาย ซึ่งพวกเขาเชื่อมั่นว่ามันแสนจะอบอุ่นนั้น แท้จริงแล้วปีกที่ปกคลุมความรักของพวกเขานี้ จะย้อนกลับมาเป็นมารทำร้ายจิตใจพวกเขาหรือไม่ รวมลุ้นและติดตามความดราม่าสุดเข้มข้นนี้ได้ในละคร ปีกมาร
ติดตามชมละครเรื่องปีกมารที่จะออกอากาศให้ได้ชมกันคืนนี้เป็นตอนแรกครับ เวลา สองทุ่มสิบนาทีข่าวจบปุ๊บละครมาปั๊บทางททบห้าครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ สวัสดีครับ